สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้คุณแม่กับพาคุณยายมาเลาะนา บรรยากาศ ทุ่งนา เห็นบ่โอ้เข่าไหม คือเป็นตะเลียโตนแท้ เข่าตายน้ำ <laughs> เข่าตายน้ำพี่น้องจ้า เขาบอกเขายายถ้อยตายน้ำ เจ้าเบิ่งดู เขาตาย น้ำท่วม น้ำท่วมจ้า เขาตาย
คนแก้คนมาใส่เรา
มื้อนี้มาเลาะน้ำนา พี่น้อง พุ่น ผู้มาซอยเลาะ เบิ่งบ่ เอายายมันคือเป็นอันนี้ มันคือเป็นห้อยเป็น พี่น้องเบิ่งเขา น้ำท่วมเขาจ้ะ ได้กินบ่น้อ พี่น้องน้ำท่วมเขานาข้อยเจ้าเบิ่งดูพุ่น ตายเบิดแล้วจ้าตาย เขาตายแล้งเขาตายน้ำ <laughs> เขาตายน้ำพี่น้องจ้า มื้อนี้พามานาจ้ามาเลาะนา พู้น ใส่ยายมันหล่นมันหลายเพิ่นก็เบ่ง
โอ้ยหลายแผลไม่หล่นนี้หล่นใช่มากเองหล่นเนี่ย
ยาย ยายมานา ยายจม พู้น
ย่างน้ำมันไม่ ถามหา
เห็นไหมจ๊ะ
เครื่องเสีย เนี่ยจะเราได้
งามบ่ พู้น ป่าไม้ ป่าไม้เราปลูกพี่น้อง ป่าไม้สักแม่นบ่จ้ะ
เอาอย่างมาใช้เครื่องหนึ่งเลย
เป็นแนวเป็นแถวพู้นกำลังงาม เห็นบ่ ปลูกบนคันนาเด้อจ้ะนี่ ปลูกป่าบนคันนาจ้า เพื่อนๆมื้อนี้ ร้อนมากอากาศดี อากาศดีอากาศเด่นเด้งดัง อากาศร้อนจ้าเพื่อนๆพู้นข้าวนาข้อยก็บ่งามเด้อพี่น้องจ๋าเบิ่งสิได้กินบ่นั่นเจ้าเบิ่งแม่นข้าวหรือแม่นหญ้าแม่ข้อยว่าแม่นหญ้าหลายกว่าข้าวเด้อ แสงดีขนาดเลยมื้อนี้ แดดดีแสงดี ชมบรรยากาศเลาะทุ่งพี่น้องจ๋า บรรยากาศเลาะทุ่งบ้านสวนเห็นไหมจ้า
ย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่หนูหันอยู่เถียงนาบ่เถียง
โอ้ย ไปไกลแท้ เบิ่งแม่ข้อย บ่ไปละยายบ่ไปละมันจื้นยายเบิ่งถนนแหน่ บ่ไปละมาขึ้นมา <laughs> ข้อยฮ้อน ข้อยฮ้องข้อยเอิ้นเลาคืนมาพี่น้องจ๋า เลาไปแล้ว มาเลาะน้ำนาจ้าร้อนร้อนมื้อนี้แดดออกเปรี้ยงเลย พู้นอีแม่ข้อย ไปแล้ว ไปแล้ว ร้อนจ้ามื้อนี้แดดบ่ออก เอ๊ยฝนบ่ตกแดดออก ไปแล้วคลิปนี้ร้อนแรงจ้าพี่น้องจ๋า